เอาละครับก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks แล้วนะครับก็ถ้าใครอยากจะช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะเอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ปาร์คเลิฟเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะฮะก็จะเป็นแบบว่าการสร้าง build hack เนี่ยในธีมของสนามเด็กเล่นอีกแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็น part 2แล้วกันนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็ได้เลือกแค่บางอันเนี่ยจากในคลิปมานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเหมือนกันครับผมเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาสร้างเป็นแบบพื้นที่ของเราก่อนดีกว่านะครับเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมให้มันกลายเป็น dirt path นั่นเองครับเซตบล็อกไปเลยเรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นแบบว่าสไลเดอร์เอาไว้โดดเล่นกันดีกว่าครับผมอย่างแรกเนี่ยเราก็จะวางเป็นบันไดนั่นเองนะครับผมเป็นไม้ acacia ฮะวางไปแบบนี้นะครับแล้วก็มาด้านหลังครับผมเล็งด้านบนแล้วก็วางไปเลยครับนี่มันก็จะเป็นแบบแนวนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยทุบออกครับผมแล้วก็วางเป็นแนวนี้เหมือนกันครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเราจะวางเป็นแบบไม้เต็มอันนี้ก่อนนะแล้วก็วางให้มันขึ้นมาเป็นขั้นบันไดนะครับผมสักประมาณให้ไม้สีฟ้าเนี่ยประมาณ4อันแล้วกันครับนี่ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็จะทุบไปเลยครับผมปึ๊บทุบออกเลยทีนี้ครับผมก็จะเป็นรางนะครับนี่ต่อขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมฟืบมาถึงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางต่อมาเป็นบล็อกไม้อันนี้นะครับแล้วก็เอา stone brick wall เนี่ยต่อลงมาแบบนี้เลยครับเป็นแบบว่าเป็นเสาเนี่ยครับผมประมาณนี้เลยแล้วทีนี้ฮะมาข้างเนี่ยครับผมเราจะเอา acacia trapdoor เนี่ยมาเล็งไว้ตรงรางนะครับแล้วก็คลิกขวาไปเลยครับนี่วางตรงนี้ครับผมปึ๊บวางให้มันขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็ปิดนะครับมันจะเป็นเหมือนแบบปิดข้างสไลเดอร์เนี่ยแหละนะครับผมปิดไปเลยด้านนี้ด้วยฮะตรงนี้ลืมไปครับปิดด้วยนะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยมาด้านหลังกันดีกว่าเราจะวางเป็นไม้ oak plank นะครับ1อันก่อนครับผมแล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับเล็งด้านนี้ครับผมวางบันไดไปเลยแล้วก็วางมาด้านนี้นะครับเอ้ยนะเป็นด้านนี้ครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยวางเป็นบล็อกเหมือนเดิมเลยครับมาด้านหลังนะครับผมวางบันไดกลับด้านแบบนี้แล้วก็ด้านหน้านะครับลงมาตรงนี้ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีบล็อกเต็มอยู่3บล็อกใช่ไหมเราก็จะเอาบันไดเนี่ยมาแปะไว้นะครับนี่เป็นบันไดลิงนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเล็งตรงนี้ครับเป็นบันไดใช่ไหมแปะไปนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เล็งไว้แบบนี้นะครับพอเราปิดเนี่ยมันจะปิดตรงนี้พอดีเลยนะครับผมเป็นแบบปิดขอบเนาะแล้วเราก็ปิดสองข้างไปที่เรียบร้อยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราก็จะวางเป็นพรมไปนะครับปึ๊บสองอันนะครับผมซึ่งจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับแต่แบบผมเลือกเป็นสีน้ำเงินแล้วกันแล้วก็อันนี้เนี่ยปิดขอบขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะเหลือตรงกลางใช่ไหมวางเป็นบล็อกเต็มไปก่อนนะครับแล้วก็ jungle slab เนี่ยอยู่ด้านบนนะครับผมทีนี้เนี่ยข้างๆนะครับเราก็จะเอา trapdoor ของ jungle เนี่ยมาแปะไว้แบบนี้ครับผมแปะขึ้นมาเลยแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็ทุบทิ้งไปด้วยนะครับซึ่งมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยครับผมถามว่าทำยังไงใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์แล้วนะครับไปนึงนะเปลี่ยนตรงนี้เป็นไม้แล้วกันเดินมาแบบนี้ครับผมฟื้บปีนขึ้นมาครับไต่ขึ้นสไลเดอร์ครับผมแล้วก็ต้องมีรถรางใช่ไหมก็คือถ้าไม่มีรถรางเนี่ยมันก็สไลด์ไม่ได้นะครับเอาละเจ้านี้วางครับผมแล้วก็เดินหน้ากันเลยฟืบเอาละสไลเดอร์ของเรานะครับไหลลงมาแบบนี้ผมเฮ้ยค่อนข้างหนุกเลยเนี่ยสร้างไว้เล่นแก้เบื่อได้นะครับสไลเดอร์ที่มันใช้งานได้จริงเนี่ยครับผมแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับมันก็จะเป็นแบบว่าสะพานที่มันเป็นแบบเป็นโซ่เชื่อมเนี่ยครับผมเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยฮะเราก็จะวางไปก่อนเลยนะครับผมเป็นไม้ birch slab นั่นเอง1 2นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับผมแล้วเราก็จะวางเป็นรั้วไม้ birch เนี่ยต่อมาข้างแบบนี้นะครับนี่2ด้านเลยครับผมแล้วก็ต่อให้มันขึ้นมา3ระดับนะครับ1 2 3ใช่ไหมนี่ขึ้นมาแบบนี้เลยเอาละด้านนี้ก็ด้วยนะครับแล้วก็อย่างต่อไปครับผมเราจะเล็งประมาณตรงนี้นะครับวางขึ้นมามีขั้นตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็จะวางโซ่ไปเลยครับนี่1 2ก่อนนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเล็งตรงนี้ครับผมเล็งด้านล่างนะครับแล้วก็วางไปเลยมันจะเป็นเหมือนแบบลงมาขั้นหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมแล้วเราก็จะต่อไปเลยครับวางไปแบบนี้ สักประมาณสัก4รอบก็ได้นะครับผมแล้วก็จะวางโซ่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เล็งด้านบนครับผมมันก็จะเป็นแบบระดับขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วก็วางนี่ไปเลยฮะเป็นรั้วนั่นเองคุณผู้ชมเป็นบล็อกเต็มนะครับแล้วก็ slab ครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็เราจะเอาเป็นประตูรั้วเนี่ยมาแปะข้างต่อนะครับเอ้ยได้มาต่อแบบเป็นแนวข้างอ่ะนี่ไงด้านนี้ด้วยนะครับผมเอาล่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็เอาโซ่มาต่อเลยคุณผู้ชมวางไปแบบนี้นั่นเองฮะแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่สำหรับสะพานโซ่นะครับไหนลองเล่นดูได้เจ้านี้นะผมเดินขึ้นมาครับแล้วก็กระโดดมาเลยนี่ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถตกมาได้ด้วยนะครับผมวิ่งมาอย่างงี้ใช่ไหมกระโดดไปนะครับฟึบนี่โอ้โหคุณผู้ชมโคตรหนุกอะครับซึ่งหนุกจริงหรือเปล่าเนี่ยเรามาสร้างเล่นดูได้นะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบ TNT นะครับผมของ Clone Trooper นั่นเองครับซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับโอเคครับผมจากวันนี้เนี่ยเข้ามาในโลกแล้วนะครับไหนดูซิโอ้โหคุณผู้ชมโคตรใหญ่ครับผมสิ่งก่อสร้างนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวปิด shader ก่อนละกันนะครับแล้วเราก็จะถอยออกมานะครับโอ้โหคุณผู้ชมดูไซส์ดิใหญ่จริงนะอันนี้เหมือนจะเป็นหมู่บ้านนะครับผมซึ่งเทียบไซส์กันแล้วเนี่ยหมู่บ้านก็เป็นแบบสิ่งก่อสร้างที่เล็กจิ๋วไปเลยนะครับใหญ่จริงอะไรจริงคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราพาดูรอบๆกันนิดนึงนะครับเป็นไงใหญ่จะจัดนะครับผมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในนี่เป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหคุณผู้ชมเป็นเหมือนแบบอยู่อีกมิตินึงเลยอ่ะโคตรใหญ่นะครับมันจะสุดเกินไปหรือเปล่าอ่ะที่แห่งนี้เนี่ยเหมือนอยู่ในยานอวกาศอะไรสักอย่างเลยฮะตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นแบบสิ่งก่อสร้างแบบปกติอยู่นะครับผมถ้าไปตามหน้าปกเนี่ยมันจะเป็น TNT ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนบล็อกกันดีกว่าซึ่งบล็อกส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นบล็อกเหล็กหรือเปล่านะครับเอาล่ะงั้นเรามาเปลี่ยนแบบจากบล็อกเหล็กเนี่ยให้กลายเป็น TNT กันดีกว่านะครับด้วย World Edit นั่นเองเริ่มจากบล็อกนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ไปถึงแบบด้านบนนู้นเลยฮะนี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมขึ้นมาประมาณนี้เลยแล้วกันแล้วก็คลิกขวาไปนะครับผมทีนี้เนี่ยเหมือนจะต้องใช้เป็นคำสั่งอันนี้ปะ replace นะครับจาก iron block เนี่ยเป็น TNT นะครับผมไหนดูซิมันจะได้หรือเปล่า3 2 1 enter ไปดีครับเอาล่ะหุ้ยเจ้าวันนี้เหมือนจะเปลี่ยนแล้วนะครับผมจากบล็อกเหล็กเนี่ยเหมือนจะไม่มีแล้วนะครับกลายเป็น TNT แทนนะครับผมนี่แล้วตัวนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเหมือนแบบออกมาจากยานเหรอมันมีที่อย่างนี้ด้วยเหรอฮะต่อมาตรงนี้นะครับอ๋อนี่ไงมีข้างในจริงด้วยนะครับผมซึ่งจริงๆบล็อกส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนจะเป็นอันนี้ปะ diorite นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนอีกสักรอบแล้วกันนะครับผมเนี่ยด้านหน้าเริ่มเป็นสีแดงแล้วเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับจาก polish diorite นะครับเปลี่ยนให้มันกลายเป็น TNT enter ไปแล้วผมไหนดูซิมันจะเป็นยังไงโอ้โหนี่ไงแดงเพิ่มขึ้นแล้วนะครับโคตรแดงอันนี้เนี่ยเอาเป็นว่าสำหรับสีแดงนะเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนทั้งหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะ lag เกินไปนะครับเวลาเราระเบิดเนี่ย flint and steel ของเราเนี่ยครับผมจุดสักบล็อกนึงเนี่ยทั้งหมดมันก็น่าจะเละเลยนะครับ3 2 1 จุดไปเลยดีครับแล้วก็หนีกันดีกว่าคุณผู้ชมไม่อยู่แล้วนะฮะออกมาห่างดิไหนดูซิมันจะเป็นไงครับผมเจ้านี้กำลังระเบิดแล้วนะครับโอ้โหกำลังแหว่งเลยว่ะคุณผู้ชมซึ่งคอมของเราเนี่ยมันจะรับไหวหรือเปล่านะครับก็ต้องมารอดูกันครับผมเจ้านี้ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับเหมือนแบบกำลังโดนแทะนะครับผม lag จัดเลยฮะ TNT เป็นล้านเนี่ยกำลังระเบิดเนี่ยครับผมเฮ้ยพื้นเริ่มหายแล้วว่ะเดี๋ยวด้านบนนี้เนี่ยเหมือนเป็นฝน TNT เลยนะฮะเอาล่ะเข้ามาดูอีกนิดนึงนะครับผมกำลังระเบิดแบบนัวๆเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดว่ะคุณผู้ชมดูดิเละจริงอะไรจริงนะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับระเบิดเสร็จสิ้นครับผมเละเลยอ่ะจากแบบหมวกอันใหญ่ๆเนี่ยคุณผู้ชมเหลือแค่นี้เองครับเป็นซากปรักหักพังนะครับผมโอ้โหเดือดจริงอะไรจริงว่ะก็ถ้าใครสนใจนะครับเราไปโหลดแบบนี้เนี่ยมาเล่นดูได้นะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับมันก็จะเป็นแบบว่า ม็อบแต่ละตัวเนี่ยกับจุดอ่อนของมันนะครับผมซึ่งมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวทำเป็นหลุมแป๊บนึงเอาล่ะซึ่งหลุมเนี่ยก็จะเป็นหลุมประมาณนี้เลยฮะสับไปนะครับมาถึงตรงนี้แล้วก็เซตเป็นอากาศนั่นเองอ่ะแล้วก็ให้ตรงนี้เป็นน้ำนะครับผมจุดอ่อนแรกเนี่ยก็จะเป็นน้ำใช่ไหมซึ่งม็อบที่แพ้เนี่ยครับผมมันก็จะมี blaze นั่นเองครับอย่างแรกเลยเนี่ยวางไปนะครับนี่พอ blaze มันอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็จะโดนแบบ damage อย่างรุนแรงนะครับอีกไม่นานก็น่าจะตายนะครับผมก็คือมันร้อนไงพอมันอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็โดน damage นะครับและอย่างต่อไปคุณผู้ชมนั่นก็คือ Enderman นั่นเองครับนี่โอ้โห warp หนีไปเลยนะครับอยู่ในน้ำได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับผมอันนี้ก็จะเป็นม็อบที่แบบแข็งแกร่งนะครับแต่ก็แพ้น้ำนั่นเองแล้วก็จุดอ่อนอย่างต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมนั่นก็คือแสงแดดนั่นเองครับนี่แสงแดดใช่ไหมซึ่งม็อบที่แพ้นะครับมันก็จะเป็นประเภทแบบพวกซอมบี้นั่นเองคุณผู้ชมนี่ซอมบี้แบบนี้นะครับซึ่งพอมันโดนแสงแดดเนี่ยมันก็จะติดไฟได้นั่นเองนะครับหรือแบบมันโดน burn นั่นแหละเนาะซึ่งก็จะรวมถึงแบบพวกซอมบี้ villager อะไรอย่างงี้ด้วยครับนี่ก็จะโดนหมดเลยนะครับโอ้โหเจ้านี้คนไฟลุกครับผมโดนไม้เกรียมเลยนะครับนี่กำลังตายเลยฮะเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสงสารมากๆเลยนะครับสำหรับจุดอ่อนอย่างต่อไปคุณผู้ชมนั่นก็คือไฟสีฟ้านะหรือแบบเป็นไฟวิญญาณนะครับผมซึ่งก็ไฟนี้เนี่ย monster ที่แพ้นั่นก็คือ piglin นั่นเองคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับนี่เจ้านี้ piglin ใช่ไหมพอมันเจอนี้เนี่ยมันก็จะแบบวิ่งหนีทุรนทุรายเลยครับคือมันกลัวคุณผู้ชมมันกลัวไฟนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเนี่ยมันถึงเป็นจุดอ่อนของมันนะครับผมสำหรับอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหมาจิ้งจอกหรือว่า fox นั่นเองนะครับนี่น้อง fox ของเราเนี่ยครับผมซึ่งไอตัวที่แพ้ทางเนี่ยนั่นก็คือไก่นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวลองวางไก่ดูนะครับเจ้านี้เนี่ยโอ้โหผู้ชมดูดิโดนง่ำเลยฮะตายครับผม เป็นอะไรที่แบบน่าสงสารมากนะครับก็คือแบบมันเป็นแบบแพ้ทางกันสุดๆเลยอ่ะพอน้องไก่โดน fox เนี่ยมันก็จะไล่กัดแบบนี้เลยนะฮะคาบไก่กันเต็มปากเลยดิอร่อยเชียวนะฮะแล้วก็สำหรับจุดอ่อนอย่างต่อไปนะครับนี่ตัวที่แพ้น้องหมาเนี่ยนั่นก็คือ skeleton นั่นเองครับผมอ่ะวางไปเลยครับเจ้านี้เห็นปะมันก็จะอยู่ในโหมดตาแดงเลยนะครับแล้วก็ไล่ง่ำครับผมก็คือมันเป็นกระดูกไงน้องหมาก็แบบชอบอยู่แล้วนะครับนี่แท้ครับผมตายเลยนะฮะโอ้โหจะจัดอะน้องหมาของเราเนี่ยครับผม skeleton นี่คือแบบแพ้ราบคาบเลยอะแล้วก็อย่างสุดท้ายฮะเมื่อกี้เนี่ยลืมปรับคืนมานะครับก็ว่าทำไมมัน lag ๆนะเอาสักประมาณ6แล้วกันโอเคมันจะได้ลื่นๆนะครับซึ่งเราเนี่ยจะวางเป็นน้องแมวไปนะครับถามว่าตัวอะไรแพ้น้องแมวใช่ไหมคุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ creeper นั่นเองครับผมนี่วางไปเลยเห็นปะมันก็จะวิ่งหนีเป็นแบบคือมันกลัวจะจัดอะนะฮะวิ่งเข้ามุมครับผมแต่ว่าน่าสงสารเหมือนกันนะเพราะทุกมุมเนี่ยมันมีแมวอยู่แล้วนะครับมันก็คงทำได้แค่แบบวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะน้อง creeper ผู้น่าสงสารนะครับโอ้โหดูดิแมวยังไล่กัดมาเลยอะเอาเป็นว่าขอให้สนุกนะครับแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าการวาดรูปในเกม Minecraft เนี่ยแบบใหม่อีกแล้วนะครับซึ่งมันจะเป็นการใช้ piston ในการสร้างนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องสร้างเป็นกำแพงก่อนนะครับเอาเป็นกำแพงประมาณไหนดีอะสูงประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็สับไปเลยครับผมซึ่ง piston เนี่ยมันจะมีอยู่หลายด้านนะครับเราก็ต้องเซตเอานะไปนึง piston เนี่ยครับผม enter ไปด้านนี้ไม่ใช่นะครับไปนึงดาวเหรอดาวบอกว่าเอ๊ะอันนี้มันลงเนี่ยว่ะอ๋อนี่ไงมันมีทิศอยู่นะครับถ้าเป็น east อะได้ปะฟืบอันนี้ด้านหน้าเหรอนั่นก็ต้องเป็น west ดิครับนี่ตอนนี้มันก็จะเป็นแบบสีดำๆแล้วใช่ไหมเลขต่อไปครับเราก็จะมาแต่งลายด้วยตัวเองครับผมเอาเพราะอย่างแรกเลยเนี่ยมันต้องทำยังไงวะขอลองก่อนนะเอาเป็นขีดลงมาแบบนี้นะครับอ๋อนี่ไงอย่างแรกก็จะเป็นขีดนั่นเองให้แต่รีใหม่แป๊บนึงเราจะทุบด้านบนก่อนนะครับแล้วก็วางลงมาเนี่ยครับผมมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นขอบใช่ไหมคือเราจะทำเป็นวงกลมก่อนนะคุณผู้ชมทำเป็นหน้ายิ้มครับนี่วงกลมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ ถ้าจะเป็นด้านข้างเนี่ยก็ต้องทุบตรงนี้นะครับวางเข้ามาครับผมได้อยู่นะเฮ้ยจริงมันก็ไม่ยากนะเนี่ยแล้วถ้าจะเป็นเส้นมาตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องทุบออกนะครับแล้วก็ให้มันขึ้นมาแทนครับผมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่การวาดรูปแนวใหม่นะครับเอาล่ะให้มาเป็นขอบด้านนี้นะครับแล้วก็จะแปะไปแบบนี้เลยอ่ะให้มันไหลลงมานะครับผมเพิ่งเคยทำ pixel art แบบนี้เนี่ยแล้วก็ต่อเข้ามาแบบนี้ครับผมอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นการลงนะครับเอ้ยเดี๋ยวมันต้องมาเป็นด้านนี้ปะน่าจะใช่แหละนะครับผมมาด้านนี้ครับผมอ่ะหันเข้าทางขวานะครับแล้วก็เส้นข้างล่างครับผมเอาเป็นไงดีอะแบบนี้แล้วกันวางขึ้นมาแบบนี้เลยครับโอเคเราก็จะได้เป็นเหมือนแบบหน้าคนแล้วนะครับต่อไปเนี่ยเราจะทำเป็นขีดครับผมขีดลงมาแบบนี้อ่ะให้มันเป็นแบบเป็นตานะครับเพราะว่าเราเนี่ยเปลี่ยนแนวของตาเด้อวางมาด้านนี้แทนนะครับแล้วก็แบบนี้ครับผมอ่ะนี่ไงนี่ไงมันก็จะเหมือนเป็นตาแล้วนะครับทำไงให้มันยิ้มดีวะก็น่าจะเป็นแบบว่าขีดล่างแบบนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็เป็นด้านข้างมาแบบนี้นะครับผมยิ้มหรือยังวะเนี่ยนี่ไงคุณผู้ชมกลายเป็นหน้ายิ้มแล้วนะครับซึ่งมันก็แบบทำไม่ยากนะฮะหรือเปล่าวะก็ยากอยู่แหละแต่ก็หนุกดีนะครับเป็นแบบการทำ pixel art แนวใหม่นะครับผมก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองมาทำตามดูได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันดีกว่าครับผมจัดไปโอเคผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าการขุดดิ่งในเกมเนี่ยในเวอร์ชัน1.17 นะครับ 1.19 แล้วก็ 1.20 นั่นเองครับผมไหนดูซิว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะครับเอาล่ะอันนี้ก็จะเป็น 1.17 ก่อนนะครับขุดดิ่งลงมานะครับผมอ้าวตกลาวาเลย what the fuck ตกลาวาตายเลยฮะอันนี้ 1.19 นะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นแบบมันจะมีเหมืองที่มันกว้างขึ้นใช่ไหมนี่ไงเหมืองอย่างใหญ่นะครับแล้วก็ตกลงมาตายเปล่าไม่ตายนะครับMLG ทันครับผมแล้วก็เป็นใน 1.20 นะครับไหนดูซิมันจะต่างกันยังไงนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันตกแล้วแบบมาโผล่ที่เนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้ว what the fuck มันจะมาโผล่ผิดที่นะครับเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยน่ากลัวคุณผู้ชมหลบกันนะครับชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถกดไปดูได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ